จอดตรงนี้นะ เขื่อนศรีนครินทร์ น้ำเคยขึ้นสูงสุดถึงขนาดนี้ จอดนอนตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ ช่วงนี้เป็นน้ำลงเนาะ
ใช่ครับเขาปล่อยน้ำครับช่วงนี้
อ๋อ โอ้ยขึ้นถึงนู่นเลย
ใช่ครับ
ถึงนู่น
บางปีขึ้นถึงต้นไม้ใหญ่นู่นนะครับ
นู่นไหนนู่นแล้วนะ
เนี่ยต้นนี้ครับต้นดำๆตรงนี้ครับ
นู่นแล้วนะ
ใช่ครับต้นดำๆนั่นนะครับ
โอ้โห
บางปีนะครับ
แล้วเขาปล่อยไปไหนฮะปล่อยลงแม่น้ำ
ปล่อยลงข้างล่างครับ ให้คนด้านล่างได้ใช้กัน
ตรง อ๋อแม่น้ำอะไรท่าจีนปะ
ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันพี่
เอ๊ะแถวนี้มันแม่น้ำอะไรวะ เราก็ไม่เข้าใจ เขื่อนเขื่อนศรีนครินทร์นี่มันยาวไปถึงนู่นไหมฮะ
ไป ข้ามไปจังหวัดได้เลยครับ
ข้ามจังหวัดเลย
ใช่ครับ เบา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 พี่ตีเบา
อ๋อนี่ผูกกับนี่ ครับผูกกับนี่ฮะอันนี้นอนตรงนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่กำลังผูกอยู่ อ่าเจ้าหน้าที่กำลังผูก เอ๊ะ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  อ่าน้องจะตก <laughs> มันเป็นตะขอเหล็กหรือฮะหรือเป็นอะไรอยู่ เป็นตะขอเหล็กหรือเปล่าตรงนั้น อ๋อหิน นุ่นเรือมาส่งก็กลับแล้วใช่ไหมฮะ อ่าเราจากนี้ครับปลูกที่นี่ครับ มีเรือเครื่องปั่นไฟ ปลูกต้นไม้นะต้นไม้ใช่ไหม โอ้ ไม่มีเชือกผูกกันเชือกผูกกับหินอยู่แล้วฮะ ก็เชือกจากนี่ฮะ เรือเราเนี่ย ผูกไปที่นู่น อ่าผูกแล้วครับ เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำเคยขึ้นถึงนู่นฮะ เขตดำๆน่ะ เคยขึ้นถึงนู่นแต่ช่วงนี้จังหวะน้ำลงอยู่ น้ำลง มีเครื่องปั่นไฟนะครับติดแอร์ได้ทั้งคืน นี่ครับ อ่าดูเจ้าหน้าที่ผูกก่อน ดูเจ้าหน้าที่ครับ